เอากันแบบพลตรีวินชัยอ่ะ
ครับ
แล้วก็องค์ดำอ่ะชื่ออะไรนะองค์ดำอ่ะ วันชนะอ่ะ พลตรีวันชนะนั่นพูดเอาชัดเจนแล้วมันมันที่ของไทยถ้าที่ของไทยก็ต้องผลักดันออกไปให้หมด
อืม ครับ
มึงจะมาขุดครูลงครูแลครูพ่อครูแม่มึงอะแล้วก็ดูแต่เราต้องพึงคำนึงถึงความปลอดภัยเพราะว่าถ้ามันออกจากผืนแผ่นดินไทยไปผืนแผ่นดินตรงนั้นต้องละเอียดต้องเอาที่ตรวจจับระเบิดเพราะมันมีวางทุ่นระเบิด
ครับ อืม
อย่าประมาทเดี๋ยวเราจะเสียแข้งเสียขาเสียกำลังพล นี่ฮะไม่ใช่คุณจะไปพูดอ่ะเอออักเอออักเอออักไอ้ห่าพูดแต่อย่าไป
คือ
ไอ้เหี้ยมึงจะพูดเอออักทำห่าอะไรเรา
คือพี่ชัดทำไมมันต้องเป็นปัญหาแบบนี้นะ
เออ
เพราะเจรจาตรงไหนนี่ครับไม่ว่าจะเป็นด่านไหนเนี่ยครับไทยเสียเปรียบตลอด
ก็นี่ไง
ก็คือพูดง่ายๆนะครับเขาทางขารอและทางขาเหยียบฝั่งไทยไว้แล้วนะครับแล้วก็ต้องไปเจรจากับมันมันก็บอกว่านี่ที่ของมันเหมือนบอกว่ามันไปบุกรุกตรงนั้นตรงนี้นะ ไปจับจองเป็นที่ของมันหมดแล้วครับแล้วไทยเองนี่ครับไม่มีความสามารถที่จะผลักดันพวกนี้ออกในพื้นที่เลยนะ
คือตอนเนี้ย
ตอนนี้มันจะเป็นแบบนั้นครับ
ถ้าเป็นรัฐบาลชุดที่แล้วป่านนี้นะผลักดันออกไปหมดแล้วมึงไปออกไปให้หมดให้แม่งไสหัวกับประเทศไปให้หมด แล้วผมจะบอกนะฝากบอกรัฐมนตรีต่างประเทศคนใหม่ด้วย แล้วก็รัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยคนเก่าในข้าเล่าเก่าในขวดใหม่เนี่ย ทำอะไรให้มันเด็ดเดี่ยวหน่อยดิครับอย่าทำอะไรป้อแป้แล้วไม่ต้องไปอ้างประเทศอื่นไม่ต้องไปอ้างประเทศที่สาม เอาประเทศกูมีเนี่ยแหละประเทศกูเนี่ยแหละไทยแลนด์เนี่ยแหละ
ครับ
แผ่นดินเนี่ยมันของกูมันของไทยของบรรพบุรุษพวกกู และเอาไอ้เหี้ยเขมรเข้ามาตั้งแต่สมัยไหนไล่แม่งออกไปให้หมด มึงคำนึงถึงดิ ว่าทหารหารของเราเสียเลือดเสียเนื้อกันไปเท่าไหร่ประชาชนไม่รู้อีหนุ่ยเหนวมันยิงจรวดใส่บ้านเรือนเรา ไปคุยลอมชอมต้นตีนอะไรกันนักหนาก็ไม่รู้ พอถึงเวลาทหารเราไปเหยียบกันระเบิดก็เอากันอีกคนก็ร้องห่มร้องไห้กันก็วันนี้เนี่ยคนที่มีอำนาจแต่กูก็ขาดไปเลย คว่ำบาตรแม่งก็คว่ำบาตรไป ใช้ทางการทูต เห็นไหมฮะ มันจะได้ใจพี่น้องประชาชนก็พี่น้องชายแดนเขาก็บอกกันมาแล้วบอกว่าเอาเลยยึดก็ยึดเขาว่าบอกเขาจะได้ทำอะไรทำมาหากินได้นอนจะได้หลับตาได้สักทีนี่หลับตาไม่ได้เดี๋ยวเขมรมาขโมยนี่พอเอาเขมรก็มามันก็ขโมยคนนั้นเดี๋ยวหาเรื่องทางนี้
ครับ
เอาแม่งออกไปให้หมดแล้วเป็นแผ่นดินไทยอยู่แล้วมันมันชัดเจนอยู่แล้วอ่ะ
อืม
เออ คุณจะมานั่งอะไรกันนักหนามานั่งคิดนั่งงนไอ้คนที่ทำก็ทำไปดิ องค์ขาวกับองค์ดำนั่นแหละลุยแหลกกันอยู่ลุยกันอยู่เนอะอ่ะพอมาทางนี้เอาเอาพูดคำชาทางนี้พูดอีกอย่างแล้ว น้องๆสองคนมันก็ทำงานดีมันก็พูดเนี่ยปกป้องปฐพีไทย
เอาเอาฟันกันอย่างนี้พี่ชัด พี่ชัดว่าสถานการณ์แล้วมันเป็นอย่างนี้เนี่ยพี่ชัดว่ามีรบกันอีกไหม
ไอ้ลบอะผมว่าบอกว่าเราจะไปเดาเหตุการณ์ไม่ได้แต่ผมเชื่อว่ามันจะมีเพราะคนอย่างไอ้เหี้ยละแวกเนี่ยไอ้ละแวกฮุนเซนเนี่ยไอ้ที่ไอ้ไอ้ไอ้ละแวกฮุนเซนเนี่ยมันเหี้ย
มันจะมี อ่า อ่า
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่ตัวเหี้ยแล้วไอ้ฮุนมาเน็ตลูกแม่งแม่งเหี้ยทั้งโคตรอะบอกให้
ลบอะไม่มีแต่มันก็จะไม่สงบ
ครับ
ลบอะมันจะอาจจะลบแบบคราวก่อนนะมันไม่มีแต่มันไม่สงบมันกวนส้นตีนเนี่ยมันจะแย่โน่นแย่นี่
อ่า
แต่ระวังอย่างเดียว
ตอนนี้มันแย่มันแย่ เออตอนนี้มันแย่ทุกด่านเลยนะ นะ
ระวังอย่างเดียวว่าหน่วยลาดตระเวนของเราระวังให้เป็นอากาศเพราะว่ามันมีทุ่นระเบิดยังหลงเหลืออยู่ ไปประชุมไปยกมือจับมือกับมันวันก่อนไม่เห็นเหรอไอ้สสประชาชนไปเต้นบนเวทีเต้นตะกระโปกแหว่งเลยไอ้เหี้ย
ครับ
ไอ้โลมอ่ะ ไอ้สัตว์เสือธงไทยเต้นกระโปกแหว่งเลยไอ้เหี้ยมีความสุขเหลือเกินไอ้สัตว์
เออ
เป็นไงไปประชุมอาเซียนโอ้โหส่งไอ้เหี้ยนี่ไป มีความสุขชิบหาย
อืม
ไหนวะไหนว่าเดี๋ยวอย่างนั้นเดี๋ยวอย่างนี้ไอ้เหี้ยแต่ไปเต้นในดื้อเต้นกระเด้าหน้ากระเด้าหลัง
อืม
ไอ้เหี้ยมึงไม่ได้นึกถึงไม่ได้นึกสถานภาพไม่นึกถึงจังหวะจากคนว่าวันนี้ประเทศไทยคนก็จะดูมึงเป็นตัวแทนประเทศไงเปล่าไอ้สัตว์ไปยืนบนเวทีเต้นเป็นเป็นลิงเป็นข้างไอ้เหี้ย โอ้ ใครเห็นบ้างเห็นไหมคุณเห็นไหมบนเวทีเห็นไหม
ก็ดูอยู่ครับแต่ว่าผมสมเพชมากกว่า
เออ แต่ทีเวลากับ
การกระทำ
ทีเวลากับเรื่องในประเทศโอ้โหขวางทุกอย่างไอ้สัตว์ มึงเอาจังหวะโอกาสนะไปผ่านเงินกันเท่าไหร่แล้วก็เต้นกันโอ้โหมีความสุขไอ้เหี้ย
อืม
นี่เขาเรียกว่าวุฒิภาวะมึงไม่ได้ ชั่วโมงนี้มึงต้องชั่วโมงเต้นลำลำลำกินกันเหรอไอ้สัตว์
อืม
โอ้โหนี่ไงให้คนไทยเขาเห็น
ครับ
แล้ววันนี้จะมาโอ้อย่างงู้นอย่างนี้โอ้โหแต่เป็นตีฝีปากกันอย่างงู้นรักประเทศกันจนน้ำลายไหลไอ้เหี้ย นึกถึงคนที่เขาอยู่แนวหลังนึกถึงประชาชนเขาเนี่ย เวลาเขาส่งกำลังใจให้ทหารหารทหารกล้า
อืม
เสียน้ำตากันไปเป็นถังเป็นปีไปอย่าร้องห่มร้องไห้เขาเสียขาไปเสียชีวิตไปจัดงานศพไปแต่แม่งแป๊บเดียวแม่งลืมหมด
ครับ
ไปพูดเจรจาก็ไม่กล้าพูดอะไรเงียบนั่งแม่งไอ้เหี้ยยังเป็นเตมีบ้าเอาแล้วไปตามต้นตีนอะไรอ่ะไปแล้วไม่มาพูดอะไรให้มันชัดเจน เออ
คือคือดูท่าทางแล้วมันมีแต่จะเสียแหละพี่ชัด
เออ
มันไม่น่าจะได้คืนด้วยในการเจรจาแต่ละครั้งเนี่ยฮะ
ก็บอกแล้วผมเห็นด้วยนะ ที่ออกกฎเลยป้างมาแล้วมึงเข้ามากูก็กวาดใครเข้ามากูจับ จับเป็นกฎหมายไทยทั้งนั้นว่ามึงบุกรุก จำไม่ได้เหรอวีระสมความคิดเป็นไงบุกเข้าไปไปโดนอยู่เปซอถ้าเกือบปีเป็นปีเป็นไงน่ะ
อืม ครับ
มันล็อกเข้าไปนะเขาเรียกมาแม่งล็อกเลยอ่ะ แล้ววันนี้จะปล่อยให้มันมาเหย่งเหย่งถือไม้ไล่ตีทหารไล่ตีตำรวจอ่ะ ตำรวจหน่วยหน้าของเราโดนตีนะหัวล้างข้างแตกหมด
อือฮึ
พระของมันนั่นใช่ใช่พระแล้วไอ้แพะไอ้เหี้ย ทหารใส่ใส่ใส่ไอ้นุ่งจีวรมาวิ่งตัวปิวเลยไอ้สัตว์กระโปงแกว่งไปแกว่งมา ไอ้เหี้ยน่าเอาหนังกระติกยิงกระโปงแม่งไอ้เหี้ย พระเหี้ยอะไรใส่กางเกงข้างใน ไอ้สัตว์ วิ่งไปเอ้าแม่งใส่กางเกงนี่หว่า มีใส่ขายาวด้วยไอ้เหี้ย นี่ไม่ใช่พระแล้วแม่งแพะ
ครับ อ่า
เห็นไหมล่ะ ผมเนี่ยต้องพูดเอาความจริงเอาถามว่าคนดูคนฟังมาพวกเราเนี่ยทำไมผมพูดความจริงง่ายๆผมเขาฟังเขารู้เลยบางคนนั่งขำผมด่า
ครับ อืม
ก็ผมพูดเรื่องจริงอะ อย่างวันนี้ใครเป็นรัฐมนตรีเอ้างวดที่แล้วมันเป็นไม่ได้อะ เอาแล้วงวดนี้ทำไมมันผ่านได้อะ
อืม
เฮ้ยแม่งยังไงเนี่ยกูเกิดในประเทศไทยหรือเปล่า
อืม
ช่วงเวลาไม่กี่เดือนไอ้นี่เป็นได้เอาความที่แล้วไม่เป็นบอกเดี๋ยวมันจะผิดเพราะว่ามันจะอยู่ในจริยธรรม ซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ แล้ววันนี้มาประจักษ์กันแล้วเห็นหมดแล้วเนี่ยแล้วมันเหมือนเหมือนกัน
ครับ
มันลักกระปิดลักกระเปิดกันอย่างนี้ได้ยังไงแต่ไอคนที่มีคดีปปชอยู่ตอนเนี้ยหนักๆไม่ออกสักทีมันเป็นอะไรเอ้ยเมื่อไหร่มึงจะมาสักทีเอ้ยเมื่อไหร่มึงจะตัดสินสักทีเอ้ยเมื่อไหร่อย่างนี้แต่พอถึงรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยมาอ้าวตัดสินเรียบร้อยแล้วเก้าศูนย์ แปดหนึ่งหกสอง เป็นหวยไปแล้ว นี่ไงฮะ
อีกประเด็นหนึ่งพี่พี่ชัดตอนเนี้ย กำลังกำลังที่จะมาขอตำแหน่งประธานสภากันแล้วนะซึ่งอนุทินก็ออกมาปฏิเสธว่าเป็นความเห็นส่วนตัวแต่ผมดูแล้วมันก็น่าจะเป็นลูกกะโลนะแต่งกรให้กันมาลำนะครับแต่งคำพูดไว้ให้กันมาพูดในสภาผู้แทนราษฎร
ไม่ ผม
กำลังจะขอประธานสภาจากท่านวันนอร์และตอนนี้
ไม่ผมจะบอกให้ฮะ ถ้ามึงจะทำจะเปลี่ยนก็รีบเปลี่ยนเลยเอาเลยเพราะมันใช้เวลาอีกเอาเลย
อืม
อย่าไปยืนกักทำเป็นพระเอกไอ้เหี้ยมันมึงไม่ใช่พระเอกหรอก เขาก็รู้อยู่แล้วเดี๋ยวพอเสร็จตรงนี้เดี๋ยวมึงก็ต้องเอาประเด็นนี้มาไอ้นี่ก็นั่งพูดว่าอ่าเราต้องอันนั้นมันไม่ใช่ประเด็นเราอยู่แค่สี่เดือนวันนี้ผมก็ฟังข่าวอยู่ เขาก็พยายามเน้นเราอยู่แค่สี่เดือนไม่จำเป็นละมั้งต้องเปลี่ยนตัวประธานสภา มันจะเลือกใหม่เลือกอะไรคืออันนี้ไม่รู้อันนี้ก็เรียกสิทธิ์ของกูว่ามึงเป็นรัฐบาล
อ่า คือประธานสภาเนี่ยมันยังไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะ
อ้าว
ท่านก็เป็นกลางของท่านนะ
ไม่
นะครับ
ก็มันจะไม่ได้ทำอะไรผิดแต่ว่าประธานสภาชุดนี้มันมาจากพรรคซีกของฝ่ายรัฐบาลชุดที่แล้ว
อ่า
คุณไม่จำเป็นต้องมาแต่งละครหรอก ไม่ต้องมานั่งทำโครงโครงฉันกาบกรหรอกมึงจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนแม่แห่ถ้าเป็น แสดงท่าทีสงวนท่าทีมวยจดจดจ้องจ้อง ปะโถเขาก็รู้อยู่แล้วเดี๋ยวพอเข้าสภาเสนอวาระใหม่ก็ต้องเปลี่ยน ดูที่ว่าจิตใต้สำนึกหรือสามัญสำนึกแค่สี่เดือนมึงบอกว่าจะไปจะยุบสภามึงจะเปลี่ยนเพื่ออะไรล่ะ
ครับ
ก็สี่เดือนแค่แป๊บเดียวก็จบแล้ว
อืม